สวัสดีครับตัวนี้ครับเป็นคูโบต้านะครับเครื่องยนต์คูโบต้านะครับเบนซินสตาร์ทไฟฟ้านะครับนี่ฝาครอบครอบมาเฉยนะครับเอาเดี๋ยวถอดฝาครอบก่อนจะได้เห็นปั๊มนะครับชัดๆปั๊มใหญ่มากดูขนาดปั๊มกับเครื่องนะครับพอๆกันประมาณห้าห้าศูนย์นะครับ ปลอกสูบเป็นเซรามิกนะครับสวยๆเลย นะครับ อ่ะดูความแรงครับว่าจะขนาดไหนสตาร์ทไฟฟ้านะ นะครับมีแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ใส่ขั้วนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูอ่ะ ครับนิ่มๆครับเครื่องไม่ได้เร่งนะ นี่เครื่องไม่ได้เร่งนะครับ เครื่องแบบกลางๆ นะครับเครื่องกลางๆครับสิบกว่าเมตรครับ สิบกว่าเมตรสบายครับเนี่ยครับ เครื่องไม่ได้เร่งสิบกว่าเมตร ครับขีดพื้นขาวเลยครับ ครับขีดพื้นให้ดูเลยพื้นขาวเลย ครับออกสองหัว ครับออกสองหัวออกสองหัวสบาย ออกสองหัวสบายสบายเลย ครับสองหัวสบายสบาย นิ่มๆคูโบต้า เร่งเครื่องครับเร่งเครื่อง อย่างแรง ปิดน้ำวนครับไม่ปิดก็น้ำทำงาน โอเค จับกุญแจ แรงจริงครับตัวนี้ นะครับลูกสูบเซรามิกนะครับอะไรตัวเดียวกับมารุยาม่าทุกอย่างครับ อ่า ลูกสูบเซรามิกมันมันชนเครื่องคูโบต้ามามันก็ตีตาคูโบต้าครับ โอเคนะครับชอบก็ทักมาสวยๆเดี๋ยวแบตเตอรี่จับใส่ให้นะครับฝาครอบอยู่ครบเลยนะ อันนี้เราลองทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ม้วนสายเก็บอัตโนมัตินะลืมไปนี่สายใช้โยกตัวนี้ครับม้วนสายอัตโนมัติ นะครับปั๊มทองนะครับโอ้โห เจอตัวนี้เข้าไปแรงแน่นอนลูกสูบเซรามิก ใครชอบก็ทักมาตัวนี้แจ๋วๆแรงๆ